คุณอนุทินโดนวิพากษ์วิจารณ์
อืม
เยอะมากมันก็กลายเป็นประเด็นการเมืองแล้ว
อืม อืม
ไอ้จากที่คะแนนทำท่าจะรุ่งๆไอ้ตัวนี้จะมาฉุดเอา
ชุดถูก
เพราะว่าคนไทยก็โอ้โหเจ็บปวดกับไอ้พวกแก๊งคอสแกมเมอร์นี่เต็มไปหมดใช่ไหมฮะพี่
ครับ
อย่างที่ที่ที่น่าส่งบอกว่าคุณอนุทินเนี่ยควรจะฉวยโอกาส คือจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสตรงนี้ที่ลุกขึ้นมา
ใช่ อืม
take action เรียกคะแนน
มากกว่านี้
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 อืมเร็วกว่านี้
คือ
แต่ว่าสี่เดือน
อืม
เขาก็มีแค่สี่เดือนนั้นนะเขาก็เหมือนกับเขามีวาระอ่ะ
ไม่ไม่ไม่พี่สมเมื่อกี้เราพูดเนี่ยวันจันทร์เขาประชุมคณะกรรมการพิเศษที่ขึ้นมา
อืมอืม อืมอืมอืม
อืม
จบประชุมปุ๊บ
อืม
อืม
สั่งตัดหมดเลย
อืม
อะไรที่ยังหลงเหลืออยู่ตัดให้หมดเนี่ย
เขาไม่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องตั้งคณะกรรมการ
ครับ
การตั้งคณะกรรมการมีการซื้อเวลาต่างหาก
อืม
อืม
ตั้งมาเซ็นตั้งไม่เมื่อไม่กี่วันก่อนถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
จะประชุมนัดแรกวันจันทร์
ครับครับ
จนประเทศอื่นเข้าไปถึงไหนแล้ว
อืม
อืม
คือหมายถึงว่านายกอะต้องแสดงอ่าสั่งตัดเองเลย
ต้องใช้อำนาจอื่นซึ่งมีอยู่
อืม
อืม
สั่งกองปราบก็ได้ ดี เอส ไอ ก็ได้
อืม
อุ๊ยเดี๋ยวนะมัน flashback ไปมันมีภาพคุณเรื่องตัดตัดอะไรเนี่ยตอนสมัยสมัยที่เออใช่ใช่ตอนสมัยตอนเป็นรองเออเป็นรองนายกอยู่เนาะ
อันนี้อันนั้นที่พม่า อ่าที่พม่า อ่า อ่า
อืม
อ่า
ไอ้ที่เมียวดีนู่นนี่นั่นอะไร
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ตอนนั้นน่ะใช่ไหมครับอ่า
ใช่ นั่นก็มีปัญหา
ครับ
ยึด
อ่า
ครับ
นั่นก็มีปัญหาจนกระทั่งเพื่อไทยเอามาโจมตีคุณอนุทินด้วยซ้ำ
ครับ
ว่าเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
อืม ครับ
มีอำนาจทำไมไม่ทำ
อืมอืมอืมไอ้
อ่
อืม
ตอนนั้นเรื่องตัดไฟที่เขาเรียกร้องกันน่ะใช่ไหมฮะ
า
นะ
อืม
เอ๊ะเอ๊ะคดีเนี่ยมันมันจะกลายเป็นโอเคคุณอนุทินโดนวิพากษ์วิจารณ์
อืม
เยอะมากมันก็กลายเป็นประเด็นการเมืองแล้ว
อืม อืม
ไอ้จากที่คะแนนทำท่าจะรุ่งๆไอ้ตัวนี้จะมาฉุดเอา
ชุดถูก
เพราะว่าคนไทยก็โอ้โหเจ็บปวดกับไอ้พวกแก๊งคอสแกมเมอร์นี่เต็มไปหมดใช่ไหมฮะพี่เขาควรจะยังไงฮะพี่ควรจะตอนเนี้ยยังทันใช่ไหมฮะพี่ต้อง
ครับ
action ให้ทัน
ต้องต้องต้องเร็วกว่านี้เยอะต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเยอะรีบเปลี่ยนด่วน
ครับ
ต้องเดินหน้าจริงจังมากกว่านี้
อืมอืม
อืม
จริงจังโดยพี่
เห็นสแกมเมอร์ไอ้ call center พนันออนไลน์นี่ต้องเป็นอะไรเรือธงของรัฐบาลนี้เลย
อืม อืมเพราะโลกเขาให้ความสนใจกันใช่ไหมฮะเรื่องโลกให้ความสนใจ
ถูก ใช่ฮะ ฮะ
นะ
แล้วโลกแล้วเรามีปัญหาอยู่กับเขมร
ครับ
โลกกำลังร้องเขมรอยู่ไอ้เรามีตัวมีปัญหาแท้
อืม ครับ
อืม
ๆกับเมื่อแบบไม่ฉวยโอกาสนี้
อืมอืมอืม
อ่า ตเออต้องใช้จังหวะนี้ด้วยหรือเปล่าในการที่ดูเหมือนว่ากัมพูชาเนี่ยกำลังจะแบบว่าเหมือนกับถูกลุมอ่ะ
จังหวะนี้ครับ อืม นะ
สี่อ่ะตอนเนี้ยอังกฤษสหรัฐเกาหลีใต้ลุมแล้ว
ครับ
เราเนี่ยอาจจะถือฉวยโอกาสในเรื่องจากประเด็นสแกมเมอร์เนี่ยต่อยอดไปถึงเรื่องของการเจรจาเรื่องของอะไรต่างๆเรื่องของนอกจาก
อ่า คือ
เอ็ม โอ ยู สี่สี่สี่สาม แล้วอะไรเงี้ยรวมทั้งสนธิสัญญาอะไรหรือว่าประเด็นปัญหาอื่นๆเนี่ย
มันต้องผสมโรงกับโลกไปเลย
ตรงนี้เลยไหม
ครับ
อืม
บีบกดดันต้องใช้ว่ากดดันเขมรไปเลย
อืม
อืม
คืออาจจะไม่ได้เรียกว่าฉวยโอกาสแต่เป็นสิ่งที่ต้องต้องทำ
ต้องทำถูกฮะ
ต้องทำไม่ใช่เรื่องการฉวยโอกาสใช่ไหมครับพี่อาจจะมีผลประโยชน์ทางการเมืองหรือไม่ยังไงก็ต้องทำ
ใช่ ใช่ฮะ